ฮะ พูดอะไร
ก็มีคนถามไงว่ามาซื้อกาแฟมาซื้อชาเนี่ย ต้องใส่ทองเส้นใหญ่ขนาดนี้ออกจากบ้านเลยเหรอ
จริงๆ ก็ไม่อยากใส่เส้นใหญ่หรอก แต่ว่าราคามันแค่หลักร้อยไง
พูดเป็นเล่น เนื้อทอง 52,000
ถ้าราคาหลักร้อยอ่ะ ใส่เส้นใหญ่ๆ ก็ได้ตัว เดินมาตั้งแต่ 8 กิโลก็ยังเห็น <laughs> เนี่ย พี่จ๋า ราคาทองเท่าไหร่นะมะ เมื่อกี้บอกว่า
52,000
52,000 แต่ว่าตอนนี้ 5 บาท
ก็แสนกว่า
ไม่ ร้อยเหมือนเดิม หลักร้อยเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะพี่จ๋าเป็นงานนะคะ ข้อมืองานบาสค่ะ งานทองเทียบแท้เสมือนแท้ จากฝีมือช่างที่ทำงานทองแท้เลยนะ เป็นทองเหลืองแท้ 100% ชุบด้วยเศษทองคำแท้จากเยาวราช อยากรู้ไหมว่ามันเนียนขนาดไหน นี่ ให้ดูตะขอ เงา เรียบ เหมือนงานทองแท้เลยจ้ะพี่จ๋า แล้วดูความละเอียดของตัวงานของเขา ด้านข้างก็จะเป็นเหมือนงานเบนซ์ใช่ปะ เพราะตัวนี้เป็นลายโรมิโอเนาะ ด้านข้างขอบข้างจะเป็นเหมือนงานเบนซ์นะลูกค้าจ๋า แล้วก็จะเป็นเหมือนบิดยุ่งตรงกลาง เออ อันนี้เรียกว่าโรมิโอนะจ๊ะ ที่ใส่อยู่เนี้ยจะเป็นขนาด 5 บาทค่ะ ราคาหลักร้อย ฝีมือช่างคนที่ทำงานทองแท้ เครื่องเดียวกัน ช่างคนเดียวกัน ต่างกันแค่วัสดุ ตัวเนี้ยชุบเศษทองคำแท้จากเยาวราชเลยนะ พี่ๆ ท่านไหนนะที่สนใจนะคะพี่จ๋า อันเนี้ยขนาด 5 บาท กดสั่งได้เลย แต่ถ้าอยากให้รีวิวลายโรมิโอขนาดเท่าไหร่ 1 บาท 2 บาท 3 บาท 5 บาท 10 บาท สูงสุด 20 บาทเลยนะ อยากให้รีวิวนะคะพี่จ๋า น้ำหนักเท่าไหร่พี่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยจ้า